สวัสดีค่ะ เจอกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ ช่องปิ่นแก้ว Tarot เก้าสามหก นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมาในหัวข้อที่ว่า รักนะ แต่ไปต่อด้วยกันไม่ได้ เป็นพลังงานของใครนะคะ อาจจะรักได้แต่ครอบครองไม่ได้ หรือไม่ก็เขาคนนั้นอาจจะมีเจ้าของหรือคุณก็ได้ที่เป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ได้แต่แอบรักแอบมองแต่ต้องเลือกความถูกต้องมากกว่าถูกใจ เขาคนนั้นเป็นใคร เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เลือกรับแต่สิ่งที่ดีๆ อะไรไม่ดีก็ให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ใครกัน Temperance ก็คือเป็นพลังงานของคนที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอยู่ตลอดเวลานะคะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานถิ่นที่อยู่อาศัย มีการเดินทางอยู่ตลอดเวลาในชีวิตของเขาคนนั้นนะคะ เห็นไหมคะ เป็นคนทางไกลค่ะ เป็นคนทางไกล เห็นรูปโลกไหมคะ สองไม้เท้า เป็นคนที่คุณติดต่อสื่อสารกันทางโลกโซเชียลนะคะ เนี่ย เป็นคนทางไกลเด่นชัดมากเลย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร คนคนนี้เขาเป็นคนที่เก่งขยันในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ เห็นไหมคะ เขาตั้งหน้าตั้งตาตั้งอกตั้งใจ ขมักเขม้นในการทำงานของเขาอยู่ เป็นคนมีไฟอะค่ะ เป็นคนมีไฟชอบลุยชอบอความท้าทายชอบ take action ในเรื่องของการงาน คนเก่งคนขยันนะคะ เป็นคนที่รักความถูกต้อง ในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม เขาคนนี้เขาเลือกที่จะทำตามความถูกต้องมากกว่าถูกใจ ตรงกับหัวข้อไหมคะ ถูกต้องมากกว่าความถูกใจ เขาเลือกอะไรที่มันไม่ผิดศีลธรรม แล้วยังไงคะ คนคนนี้เนี่ย เคย เคยมีปัญหาในเรื่องของการเงิน เคยล้มละลาย ถูกหลอก ถูกโกง ถูกแทงข้างหลัง หนี้สินรุมเร้า เขาเคยเจอประสบปัญหานี้มาก่อน เห็นไหมคะ คนคนคนนี้ของคุณอะเขามีปัญหาในเรื่องของการเงิน อืม เป็นคนเก่าของคุณละค่ะ คนเก่าๆของคุณที่เดินหันหลังมา เดินหันหลังเดินออกมาทั้งที่เขายังรักคุณอยู่นะ แต่เขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจ เขาเดินออกมาทั้งที่ยังรักคุณ เห็นไหมคะ แล้วเนี่ยเป็นคนที่มีความใจร้อนมุทะลุดุดันกล้าได้กล้าเสีย ลุยค่ะ คนคนนี้ เป็นคนที่คุณเคยรอคอยเขามาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ ไม่สมหวัง ไม่ได้ดังใจคุณ คนคนนี้ล่ะค่ะ มันเป็นโชคชะตานะคะ ที่คุณและเขาต้องมาเจอกัน อืม เพื่อชดใช้ เพื่อชดใช้ซึ่งกันและกันค่ะ อืม เป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา ขวานผ่าซาก เป็นคนที่รักความยุติธรรม หรือไม่ถ้าคุณเจอปัญหาอะไรอยู่เกี่ยวกับความรัก คุณก็จะได้รับความยุติธรรมนะคะ อืม คุณจะประสบความสำเร็จถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรัก แต่ยังไงซะคุณก็จะสำเร็จสมหวังนะ อืม คุณถอยออกมาค่ะ คุณถอยออกมาเพื่อตั้งหลัก ถอยออกมาจากคนคนนี้ค่ะ เพื่อตั้งหลัก ตั้งรับกับสถานการณ์ คุณพยายามทำใจแล้วก็ไม่ใจร้อน ในเรื่องของความรัก อืม เป็นคนที่มีอีโก้ เขาคนนั้นอะเป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง เป็นเจ้าของกิจการได้นะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านอะไรมาเยอะแยะ เป็นคนปากหนักค่ะ เป็นคนไม่หวานไม่โรแมนติก เป็นคนไม่ค่อยชอบพูดเท่าไหร่ อีโก้นี่เยอะเหลือเกินนะคะ รู้สึกแต่ไม่พูด คุณและเขาต่างก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ลึกลับซับซ้อนน่าค้นหานะคะ เห็นไหมคะ เป็นคนที่มี sixth sense มีจิตสัมผัส เป็นคนที่มี อา อารมณ์สองบุคลิกค่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ยิ่งกลางคืนนี่ไม่ได้เลยนะคะ อารมณ์แปรปรวนมาก เป็นคนมีเสน่ห์ทั้งคู่นะคะ คุณและเขา อืม คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ๆนะคะ หนึ่งไม้เท้า อืม หนึ่งไม้เท้า อืม แล้วยังไง คุณจะหันมาโฟกัสในเรื่องของการงานมากขึ้น งานของคุณจะหนักจะเยอะ คุณจะมีความรับผิดชอบ อืม แบกภาระโน่นนี่นั่น ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนกับกลุ่มกับคนรอบข้างให้ดี อืม ปัญหาอุปสรรคก็มีแล้วค่ะ ที่ต้องฟันฝ่าในเรื่องของการงาน คุณจะหันมาโฟกัสในเรื่องของการงานมากขึ้น พอคุณเจอสถานการณ์รักครั้งนี้แล้ว กับคนทางไกลของคุณเนี่ยเขาจากคุณไปทิ้งคุณไปทั้งที่ยังรักอยู่ คุณก็ยังรอคอยเขาอยู่นะ แต่ คุณไม่ต้องห่วงค่ะ คุณอะ เป็นคนที่มี sixth sense มีจิตสัมผัส มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนดูดี เดี๋ยวคุณจะได้เริ่มต้น รักใหม่ๆ หรือแม้แต่การงานครั้งใหม่ๆ เนี่ย คุณมีเกณฑ์ได้เจรจาร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนกับกลุ่มกับทีมของคุณนะคะ ใต้ใต้สำรับค่ะ สามถ้วยงานของคุณจะประสบความสำเร็จสมหวังได้รับชัยชนะนะ จะได้เงินได้ทอง เป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนเลยนะคะ ในเมื่อคุณไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักแล้ว แล้วคุณก็กลับมาโฟกัสที่เรื่องในในเรื่องของการงาน งานของของคุณอ่ะอาจจะหนักจะเหนื่อยบ้าง แต่คุณก็จะทำมันออกมาดี คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ อืมเรื่องความรักอย่าเพิ่งไปโฟกัสนะคะ ตอนนี้ ทิ้งทิ้งแล้วก็ลืมอดีตไปเลยค่ะ หันมาโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินค่ะ เพราะว่าในอนาคตข้างหน้า งานของคุณหนักก็จริง ได้เริ่มต้นงานใหม่ก็จริง แต่งานนั้นมันจะนำมาซึ่งเงินทองประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ